สนับสนุนโดยฮานามิข้าวเกรียบรวยเพื่อน เครื่องปรับอากาศ Carrier X Inverter ฟอกฝุ่น PM 2.5 ปุ๋ยตรากระต่ายละลายดีเหมาะกับพืชผักและไม้ผลทุกชนิด
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Top Talk Daily เรื่องเด่นประเด็นดังกับผมพบเอกพรพงษ์เมตตาประจำวันพุธที่ 28 ตุลาคมนะครับ คณะกรรมการสมานฉันท์เพื่อหาทางออกของประเทศ ชื่อนี้นะครับเป็นชื่อที่ถูกพูดถึงและก็ถูกหยิบยกขึ้นมาท่ามกลางความหวังว่าจะเป็นนกลไกในการลดความขัดแย้ง แล้วก็หาทางออกให้กับประเทศ มีการพูดถึงเรื่องนี้ในที่ประชุมครม.วันนี้ด้วยแล้วพอหลังการประชุมนะครับนายกรัฐมนตรีก็มาให้สัมภาษณ์กับสื่อ เชื่อว่าปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนี้สามารถแก้ไขได้ นายกยังย้ำด้วยนะครับว่าตนก็เห็นด้วยทั้งเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ รวมถึงเรื่องการตั้งคณะกรรมการชุดนี้ครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแถลงภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรี โดยได้ถามผู้สื่อข่าวว่าได้ติดตามการประชุมอภิปรายในสภาเมื่อวานนี้ไหมถ้าติดตามแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องถามอะไรมาก เพราะพูดไปแล้วจะได้ไม่ต้องเหนื่อยจนเกินไป พร้อมระบุว่าตนเองไม่เหนื่อยและก็ไม่เคยเหนื่อยอยู่แล้ว และพูดต่อนะครับว่าตนเองเคยพูดไปแล้วหลายครั้ง ว่าจำเป็นต้องพาประเทศผ่านวิกฤตไปให้ได้ โดยเฉพาะในช่วงเวลานี้ ซึ่งทุกคนต้องร่วมมือกัน หันหน้าพูดคุยกันอย่างประนีประนอม ฟังอย่างสันติวิธีจึงจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด เพราะที่นี่คือประเทศไทย และทุกคนเป็นคนไทย นายกชี้ว่าทางออกของประเทศมีอยู่แล้ว ขอให้เชื่อมั่นว่าจะเลือกหนทางที่ดีที่สุดให้กับประเทศ โดยตลอด 2 วันที่มีการอภิปรายในสภา ตนก็ได้ข้อสรุปหลายเรื่อง ทั้งเห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ และเห็นด้วยกับการตั้งคณะกรรมการขึ้นมา เพื่อศึกษาหาทางออกจากแนวทางที่เสนอกันมาในสภา ไปฟังเสียงนายกในประเด็นนี้กันครับ
เห็นด้วยในเรื่องการสนับสนุนการแก้ไขรัฐธรรมนูญส่วนที่ว่าจะให้เลือก ให้สวเลือกนายกหรือไม่เลือกนายกผมแล้วแต่นะผมไม่ได้ให้ความสำคัญตรงนี้ นะถ้าจะไม่เลือกผมก็ได้นะผมไม่ได้ขัดข้องอะไร นะ ก็เป็นเรื่องของหารือกันในรัฐสภานะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเห็นด้วยกับการเสนอตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อศึกษาหาทางออกจากแนวทางที่เสนอในรัฐธรรมนูญไม่ผิดหยุดในรัฐสภานะครับ ก็ผมก็ได้หารือในที่ประชุมของครม.แล้วก็ น่าจะทางสภาเป็นผู้ตั้งขึ้นมาจากหลายฝ่ายด้วยกัน
แล้วพอมาในช่วงท้ายนะครับผู้สื่อข่าวก็พยายามถามนายกว่าสบายใจขึ้นไหมหลังเปิดการประชุมสมัยวิสามัญพิจารณาการอภิปรายทั่วไปกัน2วันที่ผ่านมาเนี่ยนายกไม่ได้ตอบคำถามดังกล่าวนะครับแค่หันมามองหน้าผู้สื่อข่าวแล้วก็เดินออกจากห้องแถลงข่าวไปทันทีครับ ขณะที่นายกเชื่อว่าสามารถแก้ไขปัญหาได้แต่ทางด้านของนายปิยบุตรมองว่ารัฐบาลไม่ได้มีความจริงใจที่จะรับฟังข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับขณะที่คณะก้าวหน้าซึ่งนำโดยนายธนาธรและก็นายปิยบุตรเองก็ประกาศเตรียมสู้คดีเต็มที่ครับพร้อมจะสู้เต็มที่หลังจากที่ทางกกต.มีมติดำเนินคดีอาญากรณีกู้เงินครับ นายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้าอดีตเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่พร้อมสู้คดีอย่างเต็มที่หลังคณะกรรมการการเลือกตั้งมีมติให้ดำเนินคดีอาญากับนายธนาธรฐานบริจาคเงินเกิน10ล้านบาทและอดีตกรรมการบริหารพรรคอนาคตใหม่ทั้ง16คน นายปิยบุตรย้ำว่าเคยพูดไว้แล้วว่าการยุบพรรครอบนี้จะไม่เหมือนเดิมเพราะจะไม่ใช่การตัดไฟตั้งแต่ต้นลมแต่จะเป็นการที่ไฟเนี่ยลามทุ่งเพราะเป็นเหตุสะสมให้เกิดความไม่พอใจจนออกมาเรียกร้อง รวมถึงกกต.ชุดนี้ก็ถูกตั้งคำถามจากสังคมตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งเพราะมีที่มาไม่ชอบธรรมเกี่ยวโยงกับคสช.และการทำงานของกกต.มีการบังคับใช้กฎหมายการเลือกตั้งที่ไม่เสมอภาคเท่าเทียม นอกจากนี้ยังพูดถึงการอภิปรายของสสฝ่ายรัฐบาลสวและคณะรัฐมนตรีในการประชุมรัฐสภาสมัยวิสามัญว่ามีความพยายามเชื่อมโยงว่าการชุมนุมมีผู้ที่อยู่เบื้องหลังและพยายามอธิบายว่าข้อเรียกร้องไม่สามารถทำได้สักข้อหากจะทำก็ต้องใช้เวลาดังนั้นการอภิปรายไม่ได้แก้ไขอะไรได้เลย โดยเฉพาะการอภิปรายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็เห็นได้ชัดว่าไม่มีเจตจำนงที่จะแก้ไขปัญหาถ้าเป็นเช่นนี้เนี่ยกังวลว่าประเทศจะสิ้นหวังและประชาชนจะเหลือทางเลือกเดียวก็คือการออกมาเรียกร้องไปฟังเสียงครับ
ตอนท่านนายก พูดคนสุดท้ายก่อนปิดประชุมโอ้โหยิ่งเห็นชัดเลยครับว่าไม่มีเจตจำนงที่อยากจะแก้ไขปัญหาอะไรเรื่อยๆนะครับแล้วก็ขึ้นมาด้วยน้ำเสียงเอะอะมะเทิงเหมือนหงุดหงิดมาอีกแล้วนะครับมันก็เป็นอย่างนี้นะฮะ แล้ว ผมกังวลใจจริงๆผมกลัวว่าประชาชนคนจำนวนมากเขาจะเริ่มสิ้นหวังอะว่าไอ้กระบวนการในทางสภามันใช้การไม่ได้แล้ว แล้วเมื่อประชาชนสิ้นหวังว่ากระบวนการทางสภาใช้การไม่ได้แล้วนั่นหมายความว่ามันจะเหลืออยู่ทางเดียวที่จะไปแสดงออกกันก็คือบนท้องถนนอีกนั่นแหละ
ด้านนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ชี้แจงกรณีที่ถูกกล่าวหาว่าอยู่เบื้องหลังการชุมนุมของกลุ่มนักศึกษาโดยบอกว่าต้องเข้าใจก่อนว่าการที่นิสิตนักศึกษาออกมาเรียกร้องนั้นเป็นการใช้สิทธิพลเมืองซึ่งหากฟังข้อเรียกร้องจะพบว่าไม่มีข้อไหนที่พูดถึงการล้มล้างสถาบันแต่เป็นการเรียกร้องให้มีการปฏิรูปสถาบันเพื่อปรับเปลี่ยนให้เข้ากับยุคสมัยและให้สอดคล้องกับหลักประชาธิปไตย ที่ผ่านมายังไม่เห็นการยอมรับหรือตระหนักถึงปัญหาที่เกิดขึ้นจากฝั่งของผู้ที่มีอำนาจ และที่ผ่านมาฝั่งรัฐบาลยังกระพือความเกลียดชังให้เพิ่มขึ้นโดยพยายามสร้างความเข้าใจผิดและแบ่งเส้นให้ประชาชนเลือกข้างซึ่งมองว่าเป็นเรื่องที่อันตรายมากเพราะจะเป็นการสร้างเมล็ดพันธุ์แห่งความเกลียดชังที่รัฐบาลหว่านไว้นะครับ
จะแก้ปัญหาด้วยกันได้ อันดับแรกก็คือต้องตระหนักถึงปัญหาก่อนถูกไหมครับ แต่นี่ไม่มีการยอมรับหรือตระหนักถึงปัญหานี้ถึงข้อเสนอนี้จากฝั่งผู้มีอำนาจเลย วิธีทางที่รัฐบาลเลือกในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเราเห็นชัด คือการโหมกระพือความเกลียดชัง
เมื่อสักครู่นะครับศาลรัฐธรรมนูญได้อ่านคำวินิจฉัยกรณีสสถือหุ้นสื่อนะครับซึ่งพบว่ามีสสพรรคก้าวไกล1คนที่ขาดคุณสมบัติพ้นสภาพจากการเป็นสสขณะที่สสฝั่งรัฐบาล29คนรอดทั้งหมดครับ ศาลรัฐธรรมนูญได้นัดอ่านคำวินิจฉัยในคดีที่ประธานสภาผู้แทนราษฎรส่งคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 82 ว่าสมาชิกภาพสสจำนวน 32 คนของฝ่ายรัฐบาลและอีก 32 คนของฝ่ายค้านสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญเนื่องจากถือครองหุ้นสื่อหรือไม่ โดยศาลชี้ว่านายธันวารินทร์สุขพิสิทธิ์สสพรรคก้าวไกลสิ้นสุดสมาชิกภาพสสเพราะถือหุ้นบริษัทแอมไฟโปรดักชั่นบริษัท Head Up Production ซึ่งเป็นธุรกิจโฆษณาผลิตภาพยนตร์โทรทัศน์และไม่ได้โอนหุ้นก่อนลงเลือกตั้งจริง และยังมีข้อพิรุธไม่มาไต่สวนชี้แจงต่อศาลทำให้ขาดคุณสมบัติการเป็นสสสิ้นสุดการเป็นสมาชิกภาพตั้งแต่วันที่ 6 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2562 ซึ่งเป็นวันยื่นสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อกับทางกกต.ส่วนสสฝ่ายค้านที่เหลือไม่พบมูลความผิดนะครับเช่นเดียวกับสสฝั่งรัฐบาลจำนวน 29 คนเช่นนายณัฐพลทีพสุวรรณและนายศิระเจนจาคะพรรคพลังประชารัฐศาลวินิจฉัยว่าไม่มีการประกอบกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนใดๆทำให้ไม่ถือว่าขาดคุณสมบัติการเป็นสสตามรัฐธรรมนูญ ขณะที่อีก3คนสมาชิกภาพได้สิ้นสุดลงไปแล้วได้แก่พันตำรวจโทไวยพจน์อาภรณ์รัตน์สสพรรคพลังประชารัฐ หม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุลพรรครวมพลังประชาชาติไทย และนายสมเกียรติสอนลำสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาภิวัฒน์3คนนี้ไม่ได้ถูกพิจารณานะครับเพราะว่าลาออกไปแล้วก่อนหน้านี้จึงให้มีการจำหน่ายคดีครับ วันนี้ติดตามสถานการณ์การรวมกลุ่มชุมนุมของกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าประชาชนปกป้องสถาบันนะครับที่มีการนัดรวมตัวกันที่บริเวณวงเวียนใหญ่ล่าสุดตอนนี้บรรยากาศเป็นอย่างไรติดตามได้จากคุณพัชพิชาราชรินทร์ผู้สื่อข่าว MONO29 รายงานสดทางโทรศัพท์กับเรานะครับคุณพัชพิชาเชิญครับ
ค่ะคุณพบเอกคะบรรยากาศการชุมนุมของกลุ่มประชาชนปกป้องสถาบันนะคะซึ่งเป็นกลุ่มคนเสื้อเหลืองที่วงเวียนใหญ่นะคะแม้ว่าจะมีการประกาศเวลานัดรวมที่ 17 นาฬิกานะคะแต่พบว่ามีกลุ่มคนเสื้อเหลืองเนี่ยได้ทยอยเดินทางมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วง 16 นาฬิกาค่ะโดย ชุมนุมรวมตัวกันอยู่ที่บริเวณอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของวงเวียนใหญ่ค่ะซึ่งกลุ่มคนที่มารวมตัวกันในวันนี้จะเป็นกลุ่มที่ใช้ชื่อว่ากลุ่มรวมพลคนธนบุรีหรือประชาชนที่อาศัยในเขตพื้นที่ฝั่งธนบุรีในหลากหลายเขตนะคะขณะที่บางคนก็นำเอาสินค้ามาตั้งแผงขายเดินขายให้แก่คนที่มาร่วมชุมนุมด้วยค่ะโดยก่อนเริ่มกิจกรรมนะคะได้มีการสักการะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชก่อนส่วนกิจกรรมในวันนี้ไม่มีอะไรมากค่ะจะเป็นการรวมตัวเพื่อแสดงพลังแสดงจุดยืนในการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์โดยในเวลา 18 นาฬิกานะคะจะร่วมการยืนตรงเคารพธงชาติร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและเพลงสดุดีมหาราชาหลังจากนั้นก็จะแยกย้ายกันเดินทางกลับค่ะโดยการชุมนุมในครั้งนี้ไม่มีแกนนำนะคะแต่ว่ามากันด้วยใจทั้งสิ้นยืนยันว่าเป็นการชุมนุมอย่างสันติวิธีไม่ต้องการทะเลาะกับใครนะคะทั้งนี้นะคะยังพบว่านายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมนะคะประธานกลุ่มไทยภักดีได้เดินทางมาร่วมการชุมนุมในครั้งนี้ด้วยโดยได้ขึ้นรถเครื่องขยายเสียงนะคะเพื่อประกาศแสดงจุดยืนพร้อมกับให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนด้วยค่ะว่าตนนั้นยืนกรานในการไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับซึ่งอาจจะทำให้กฎหมาย10 ฉบับถูกแก้ไขไปด้วยโดยเฉพาะในหมวดของสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะแต่ว่าหากแก้บางมาตราก็อาจจะเห็นด้วยทั้งนี้ก็ยินดีนะคะหากรัฐบาลจะเชิญตนเข้าเป็นหนึ่งในคณะกรรมการสมานฉันท์นอกจากนี้ยังเชิญชวนให้ประชาชนมารวมตัวกันในวันที่ 31 ตุลาคมนี้ที่สวนลุมพินีในเวลา 16:30 น.ค่ะเพื่อจัดกิจกรรมให้ความรู้เรื่องรัฐธรรมนูญแก่ประชาชนด้วยค่ะ
ครับคุณพระพิชาครับแล้วทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเท่าที่คุณพระพิชาเห็นมีการวางกำลังยังไงบ้างครับ
ค่ะในส่วนของการดูแลความปลอดภัยในพื้นที่นะคะก็ได้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจยืนอยู่ในจุดต่างๆนะคะรอบวงเวียนใหญ่แต่ว่าไม่ได้มีการตรึงกำลังแต่อย่างใดค่ะส่วนการจราจรนะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรนะคะ ประจำจุดตามแยกต่างๆนะคะเพื่อควบคุมการจราจรไม่ให้ติดขัดโดยการจราจรบริเวณแยกวงเวียนใหญ่ยังสัญจรได้ตามปกติค่ะคุณพบเอกคะ
ครับขอบคุณคุณพระพิชานะครับยังไงถ้ามีอัปเดตโทรมาได้ตลอดเลยนะครับ ขอบคุณคุณพระพิชานะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวพูดถึงกลุ่มคนเสื้อเหลืองแล้วนะครับขยับมาดูที่นายอำเภอบางกล่ำครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้องเร่งทำหนังสือชี้แจงใหญ่เลยนะครับหลังจากที่มีการชุมนุมของกลุ่มคนที่ใส่เสื้อเหลืองที่ว่าการอำเภอแล้วก็ปรากฏภาพของการใช้ธงชาติคอสตาริกาแทนที่จะเป็นธงชาติไทยโดยทางนายอำเภอชี้แจงว่ากิจกรรมที่จัดขึ้นนะครับเป็นของภาคประชาชนไม่เกี่ยวข้องกับราชการครับ นี่คือภาพที่ถูกแชร์นะครับเป็นภาพประชาชนในอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาครับที่จัดกิจกรรมรวมตัวใส่เสื้อสีเหลืองร่วมกันปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ที่หน้าที่ว่าการอำเภอเมื่อวันที่ 25 ตุลาคมที่ผ่านมาแต่ก็ถูกชาวเน็ตวิจารณ์ครับว่าถ้าเกิดสังเกตดีๆธงชาติที่ปรากฏอยู่ในฉากหลังของเวที มันเป็นลายธงชาติของประเทศคอสตาริกานะครับซึ่งข่าวสดก็ได้ถามไปยังนายสุรัตน์ลายจันทร์ในอำเภอบางกล่ำก็ตอบแค่ว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการทำหนังสือชี้แจงถึงผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาย้ำว่าการดำเนินการในกิจกรรมดังกล่าวเนี่ยเป็นการดำเนินการขององค์กรภาคประชาชนในพื้นที่ทางอำเภอเพียงแค่รับทราบในกิจกรรมเท่านั้น ทางด้านนายจารุวัฒน์เกลี้ยงเกลาผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็บอกว่าแม้จะเป็นการดำเนินการของภาคประชาชนแต่เมื่อเกิดเรื่องนี้ขึ้นในพื้นที่ก็ต้องรับผิดชอบซึ่งก็ได้มอบหมายให้นายอำเภอบางกล่ำทำหนังสือชี้แจงมายังตนเองเพื่อจะได้ส่งต่อไปยังกระทรวงมหาดไทยต่อไปครับ ช่วงหน้านะครับกรณีที่มีเด็กนักเรียนถูกทำร้ายร่างกายที่สถานีรถไฟจังหวัดพระนครศรีอยุธยาล่าสุดหญิงที่ก่อเหตุวันนี้ไปพบตำรวจแล้วนะครับไปขอโทษเรียบร้อยแล้วแล้วก็ยืนยันว่าเรื่องที่เกิดขึ้นไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองรายละเอียดเป็นอย่างไรพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ
น้ำจิ้มสุกี้พันท้ายทุกขวด เราล็อกความอร่อย ความสะอาด เพราะทุกหยดบรรจุด้วยระบบ Hot Filling เพื่อป้องกันการปนเปื้อน เสริมความมั่นใจด้วยระบบปิดฝาแบบ Safety Lock ปิดล็อกเพื่อส่งมอบความอร่อย น้ำจิ้มสุกี้พันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้น
<laughs> มาถ่ายรูปกัน ว้าย ผมขาดหลุดร่วง ต้องนี่ Sunsilk Natural Anti Hair Fall พร้อมสารสกัดมะกรูด และอัญชัน ช่วยลดผมขาดหลุดร่วง2เท่า ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ หมดกังวลเรื่องผมขาดหลุดร่วง
วันนี้บ้านมีอะไรมากกว่าที่คิด มีตัวเล็กที่เพิ่งรู้ว่าไม่เด็กแล้ว มีเรื่องหยอกกันจนซี้ปึก มีช่วงเวลาพิเศษให้กันได้มากขึ้น เพราะบ้านเป็นได้มากกว่าที่เคย
ปลายามซื่อเสื่อมถอยครั้งใหญ่สรรพสิ่งที่เจริญเฟื่องฟู ตกต่ำฉับพลัน
คนหมาป่าจะเผาเมือง
ตั้งแต่พรุ่งนี้แผ่นดินในฝันของเราทุกคนจะถูกสร้างขึ้นจะพ้นหมาป่าเพื่อความสงบของช้างอันตกลงเจ้าจะทำได้ไหม
น้ำจิ้มสุกี้พันท้ายทุกขวด เราล็อกความอร่อย ความสะอาด เพราะทุกหยดบรรจุด้วยระบบ Hot Filling เพื่อป้องกันการปนเปื้อน เสริมความมั่นใจด้วยระบบปิดฝาแบบ Safety Lock ปิดล็อกเพื่อส่งมอบความอร่อย น้ำจิ้มสุกี้พันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้น
อยากสนุกข้างนอก แต่กลัวผิวคล้ำเสีย ใหม่วาสลีน UV Lightening Plus พร้อมสูตรใหม่กลูตาโกลให้ผิวคุณดูกระจ่างใสขึ้นหนึ่งระดับใน 7 วัน สนุกเต็มที่ดูกระจ่างใสใน 7 วัน
มีเด็กอีกหลายหมื่นคน ที่ดูดนมแม่ไม่ได้ เจ็บ ทรมาน แต่พูดไม่ได้ ช่วยน้องด้วยนะครับ มูลนิธิสร้างรอยยิ้ม
น้ำจิ้มสุกี้พันท้ายทุกขวด เราล็อกความอร่อย ความสะอาด เพราะทุกหยดบรรจุด้วยระบบ Hot Filling เพื่อป้องกันการปนเปื้อน เสริมความมั่นใจด้วยระบบปิดฝาแบบ Safety Lock ปิดล็อกเพื่อส่งมอบความอร่อย น้ำจิ้มสุกี้พันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้น
ผมพังเพราะทำเคมี ใครว่าไปต่อไม่ได้ ใหม่ TRESemmé Tresplex Regeneration ด้วยเทคโนโลยี Tresplex ซึมซาบล้ำลึกช่วยเชื่อมไฟเบอร์ผม ผมดูแข็งแรงขึ้น 10 เท่า จะกี่ทรงก็เอาอยู่ด้วย TRESemmé
สนับสนุนโดย หัวเว่ย MateBook 14 ให้คุณได้มากกว่า
Top Talk Daily เรื่องเด่นประเด็นดัง หญิงวัยกลางคนที่ก่อเหตุทำร้ายร่างกายเด็กนักเรียนหญิงที่สถานีรถไฟจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เนื่องจากไม่ยืนตรงเคารพธงชาติ วันนี้หญิงที่ก่อเหตุนะครับได้เข้าไปพบตำรวจแล้วไปขอโทษขอโพยไปไหว้ไปจับมือกับครอบครัวของเด็กแล้ว โดยยืนยันว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นการบันดาลโทสะไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองครับ
พี่พูดอะไรบ้างพี่พูดหน่อย
นี่เป็นภาพขณะที่นางสาวปูอายุ 45 ปีนะครับเข้าไปจับมือขอโทษแล้วก็ปรับความเข้าใจกับคุณพ่อและคุณลุงของเด็กนักเรียนที่ถูกนางสาวปูทำร้ายร่างกายด้วยการตบและกระชากหัว ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นเมื่อวานนะครับที่ชานชาลาสถานีรถไฟจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นางสาวปูเนี่ยบอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยมาจากอารมณ์ชั่ววูบเพราะเห็นว่าเด็กนักเรียนคนนี้เนี่ยไม่ยืนตรงเคารพธงชาติก็เลยเข้าไปถามว่าเป็นคนไทยหรือเปล่าทำไมถึงไม่เคารพธงชาติแต่กลับโดนเด็กนักเรียนคนนั้นเนี่ยย้อนกลับมาว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคลก็เลยทำให้ตนเองเนี่ยโมโหแล้วก็เข้าไปทำร้ายร่างกายเด็กนักเรียนคนนี้ นางสาวปูยืนยันว่าการลงมือครั้งนี้ไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองตนเป็นคนทำมาหากินไม่เคยข้องเกี่ยวกับการเมืองเลยเพียงแต่ฝังใจตั้งแต่เด็กจนโตนะครับว่าทุกคนเนี่ยต้องยืนเคารพธงชาติทุกครั้งที่ตนเห็นใครไม่ยืนเคารพธงชาติตนก็จะเข้าไปถามทุกครั้งไปฟังเขาอธิบายหน่อยครับ
คือเกิดอาการ บันดาลโทสะจริงๆขอโทษจริงๆก็ถามเด็กว่าคนไทยหรือเปล่าไอ้หนูคนไทยหรือเปล่าลูก
ครับ น้องบอกว่าไงครับ
ก็เด็กก็ตอบว่าทำไมล่ะป้าเป็นสิทธิส่วนบุคคลมาก้าวก่ายสิทธิอะไรของเขาแค่นั้นก็คือ โมโหก็เลยเข้าไป ทำร้ายน้อง
หลังจากนี้ก็บอกว่าถ้าเกิดเห็นใครไม่เคารพธงชาติตนจะไม่ไปยุ่งอีกแล้วเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกพร้อมกับยกมือไหว้ขอโทษให้กับพ่อและก็ลุงของเด็กนักเรียนคนดังกล่าวนะครับขออภัยกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นและบอกว่าตนเองก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนกัน ทางด้านคุณลุงของเด็กนักเรียนยืนยันว่าหลานสาวเป็นประจำเดือนครับซึ่งมีใบรับรองแพทย์ ไม่ได้ตั้งใจจะไม่ยืนเคารพธงชาติตามที่ถูกกล่าวหาซึ่งตนและคุณพ่อของเด็กเนี่ยพร้อมให้อภัยนางสาวปูไม่ผูกใจเจ็บแต่เรื่องของคดีความก็ปล่อยให้เป็นไปตามกฎหมายนะครับ คุณลุงย้ำว่าหลานสาวเนี่ยไม่เคยไปข้องเกี่ยวกับเรื่องการเมืองเลยเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนและขอให้ทุกคนมีสติในการใช้ชีวิตในปัจจุบันซึ่งหากเห็นว่าใครทำในลักษณะนี้เขาก็อาจจะมีเหตุผลส่วนตัวก็ได้คุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำร้ายร่างกายคนอื่น ขณะที่ช่วงเย็นวันนี้นะครับมีการนัดหมายผ่านโซเชียลมีเดียจะมีการไปรวมกลุ่มเพื่อแสดงจุดยืนต่อต้านการใช้ความรุนแรงที่สถานีรถไฟอยุธยาครับซึ่งเป็นจุดที่เกิดเหตุโดยบอกว่าความรุนแรงไม่ควรเกิดขึ้นกับผู้ที่เห็นต่างหรือว่าใครก็ตามจากกรณีที่เกิดขึ้นแบบนี้แล้วก็ย้ำด้วยว่าบรรทัดฐานที่สร้างความเกลียดชังกระทำความรุนแรงกับผู้ที่เห็นต่างต้องไม่เกิดขึ้นในสังคมประชาธิปไตยครับ ไปต่อที่ศาลอาญานะครับวันนี้นัดไต่สวนนายพริชชิวารักษ์หรือว่าเพนกวินคดีปราศัยละเมิดอำนาจศาล โดยศาลพิเคราะห์แล้วนะครับเห็นว่าเพนกวินยังเป็นเยาวชนแล้วก็ให้โอกาสในการปรับตัวจึงมีคำสั่งจำหน่ายคดีครับ นายกฤษดางนุจรัตน์ทนายความศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนนะครับให้สัมภาษณ์กรณีศาลนัดไต่สวนนายพริชชิวารักษ์หรือว่าเพนกวินแกนนำกลุ่มคณะราษฎร 63 ในคดีละเมิดอำนาจศาลจากกรณีเมื่อวันที่ 8 สิงหาคมเพนกวินนะครับได้ไปปราศัยหน้าศาลอาญาเพื่อให้ปล่อยตัวนายอานนท์นำพา โดยทนายความบอกว่านายเพนกวินได้แถลงต่อศาลว่าเสียใจและขอโทษต่อศาลที่มีถ้อยคำรุนแรงซึ่งศาลได้เมตตาเพราะเห็นว่าเป็นเยาวชนจึงให้โอกาสในการปรับตัวและสัญญาว่าจะไม่กระทำการที่ละเมิดอำนาจศาลอีกซึ่งศาลก็ได้จำหน่ายคดีนะครับ
ที่เขาแถลงต่อศาลก็คือว่าเขา ก็คือต้องการจะรักษาไว้ซึ่ง ความยุติธรรมอ่ะเพียงแต่ว่าเขาถ้าเขาแถลง เขาก็รับว่าเขาพูดจริงแหละ แล้วเขาก็เสียใจ และขอโทษหากถ้อยคำที่เขาพูดไปเนี่ย มัน มีลักษณะที่รุนแรงนะครับ ศาลก็เมตตาว่าไม่ ไม่เห็นว่ายังเป็นเยาวชนอยู่ ประกอบกับทางผู้อำนวยการศาลอาญาก็ไม่ติดใจ ที่จะดำเนินคดีต่อไป ก็ให้โอกาส ปรับปรุงตัวเอง แล้วขอให้ยืนยันว่าจะไม่มากระทำการอันเป็นการละเมิดอำนาจศาลอีก
รายงานข่าวระบุว่าประเด็นที่นายเพนกวินกังวลมากที่สุดตอนนี้ก็คือการสอบนะครับโดยศาลได้สอบถามสารทุกข์สุขดิบและเพนกวินก็ได้บอกว่าถ้าศาลเมตตาให้ปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ยจะทำให้เรียนจบนะครับเพราะว่าเดือนหน้าเดี๋ยวมีสอบแล้วถ้าเกิดไม่ได้สอบเนี่ยอาจจะไม่ได้เกียรตินิยม อย่างไรก็ตามนายเพนกวินยังมีคดีอื่นๆอีกที่ค้างอยู่เช่นคดีอาญามาตรา 116 ที่จังหวัดปทุมธานีและอุบลราชธานี นอกจากนี้ทนายได้เปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของเพนกวินนะครับว่ามีอาการไอตลอดเวลาจากภาวะโรคหอบหืดแต่ก็ยังกำลังใจดีอยู่ครับและวันนี้พ่อเพนกวินก็ได้เดินทางมาร่วมรับฟังการไต่สวนด้วย โดยเพนกวินได้ฝากความคิดถึงไปยังแม่ที่ไม่ได้เดินทางไปในวันนี้ นอกจากนี้วันนี้ศาลอาญายังได้เบิกนายอานนท์นำพาแกนนำกลุ่มคณะราษฎร 63 มาเป็นทนายร่วมให้กับเพนกวินด้วย ทั้งนี้นายอานนท์บอกว่าตอนนี้ห่วงคดีความของลูกความเพราะขาดทนายในการว่าความนะครับ ส่วนกรณีนายสุรนาถแป้นประเสริฐหรือว่าตันผู้ต้องหาคดีอาญามาตรา 110 นายกฤษดางได้แจ้งต่อศาลว่าตอนนี้ตันถูกย้ายจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพไปคุมขังที่เรือนจำกลางบางขวางโดยเจ้าหน้าที่ไม่ได้แจ้งเหตุผลกับญาติและก็ทนายความซึ่งทนายย้ำว่าการย้ายนายตันแบบนี้ไม่มีคำสั่งศาลลงมาถือว่าละเมิดไม่ทำตามคำสั่งศาลนะครับเป็นการคุมขังโดยไม่มีอำนาจศาล ขณะนี้ญาติได้ทำเรื่องขอให้มีการสอบสวนและนำตัวนายตันกลับมาที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพแล้ว ทางด้านพี่ชายและเพื่อนของนายตันที่วันนี้มายื่นประกันตัวเป็นครั้งที่ 3 ยืนยันว่าน้องไม่ได้มีเจตนาล่วงเกินอย่างที่ถูกกล่าวหา สำหรับการชุมนุมในวันที่ 14 ตุลาคมน้องไปชุมนุมเรียกร้องตามสิทธิ์ไม่รู้ล่วงหน้านะครับว่าจะมีขบวนเสด็จอีกทั้งไม่ได้มีเจตนาจะขัดขวางเพราะรู้ทุกคนต่างก็รักสถาบันกันหมดจึงขอความเมตตาจากศาลให้เห็นใจ
ที่โดนหมายจับจนปัจจุบันนี้ก็ยังไม่เจอหน้าตันเลยนะครับ แล้วก็ ยังไม่เจอยังไม่รู้ข่าวว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นไงบ้างนะฮะแล้วก็เรายื่นประกันตัวเป็นครั้งที่3ครั้งนี้ก็น่าจะได้รับความเมตตาจากศาลเพราะว่าน้องชายไม่มีเจตนาจะหนีไม่มีเจตนาจะล่วงเกินใดทั้งสิ้นเพราะว่าเราเองก็ได้เล็งเห็นว่าน้องชายออกไปแสดงความเห็นทางการเมืองไม่ได้มีเจตนาจะไปล่วงเกินใครทั้งสิ้นทั้งนั้นนะฮะแล้วเราก็ขอความเมตตาจากศาลด้วยนะฮะขอความกรุณาอย่างมากเพราะว่าน้องชายเองก็ต้องมีภรรยาที่เพิ่งแต่งงานได้เดือนกว่านะฮะต้องดูแลแม่อีกนะฮะแล้วก็เป็นเสาหลักพอสมควร
วันนั้นพี่ตันแค่ไปร่วมชุมนุมเลยค่ะไม่ได้มีเจตนาอื่นใดเลยค่ะแล้วก็ตัวพี่ตันเองไม่ใช่แกนนำแน่ๆค่ะอย่างที่ถูกกล่าวหาไม่ได้ทำอย่างไม่ได้เป็นอย่างที่ถูกกล่าวหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จริงๆไม่มีอะไรมากนอกจากอยากให้พี่ตันได้สิทธิ์ประกันตัวออกมาสู้คดีข้างนอกค่ะ
ขณะที่บริเวณหน้าศาลนะครับมีการจัดกิจกรรมของกลุ่มที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มเพื่อนนายสุรนาถพร้อมเรียกร้องให้ปล่อยตัวเพื่อนหรือว่าติดกำไล EM แทนการคุมขังในเรือนจำครับ เปลี่ยนอารมณ์นะครับมาดูคลิปเครื่องออกกำลังกายที่ขยับเองได้อันนี้ไม่ใช่เรื่องเทคโนโลยีนะครับหลายคนบอกว่าดูคลิปนี้แล้วเชื่อว่ามันมีพลังบางอย่างอยู่นะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่งที่จังหวัดระยองแล้วชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยเขาเชื่อว่าโอ้โหพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันเฮี้ยนมากหลายคนดูคลิปแล้วขนลุกเพราะว่าที่ตรงนี้เป็นป่าช้าเก่าไปดูคลิปครับ นี่เป็นคลิปเครื่องออกกำลังกายที่สวนสาธารณะนะครับจะเห็นว่ามันขยับเองเคลื่อนไหวเองเล่นเองคุณผู้ชมทั้งที่ไม่มีคนเดินอยู่นะครับไม่มีใครอยู่บริเวณนั้นด้วย แล้วก็เป็นช่วงเวลากลางดึก คลิปนี้เนี่ยสร้างความขนหัวลุกไปทั่วเลยนะครับทำให้ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบบริเวณที่พักเจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครระยองบริเวณถนนเลียบชายหาดตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดระยองครับโดยพบว่าด้านหน้าเนี่ยเป็นลานกว้างแล้วด้านในเป็นจุดที่พักของเจ้าหน้าที่ส่วนด้านข้างๆเนี่ยเป็นสนามหญ้าเป็นจุดที่เกิดเหตุนะครับพอลงไปก็เนี่ยแหละครับเจอกับเครื่องออกกำลังกาย3ประเภทตั้งอยู่ด้วยกันหนึ่งในนั้นก็คือเครื่องออกกำลังกายแบบวิ่งโยกขา ซึ่งเป็นเครื่องเล่นเดียวกับที่เห็นว่าในคลิปนะครับมันขยับเคลื่อนไหวเองเครื่องนี้นะครับ จากการสอบถามเจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยนะครับเล่าว่าคลิปนี้เนี่ยถูกถ่ายไว้ได้เมื่อ2วันก่อนแล้วมีคนเอาคลิปนี้ไปโพสต์ในโลกออนไลน์จนเป็นที่ฮือฮากันแล้วต่อมาจริงๆมีการเชิญร่างทรงมาด้วยนะครับมาทำพิธีสื่อสารกับวิญญาณแต่ปรากฏว่าหลังทำพิธีเสร็จร่างทรงบอกว่าวิญญาณในที่นี้เนี่ยบอกว่าอย่ามายุ่งกับฉันอย่ามายุ่งกับฉันพูดอย่างเดียวเลยก็เลยทำให้ต้องยุติการทำพิธีไป ทางด้านนางสาวกาญจนามนทาทองชาวบ้านในพื้นที่ก็บอกว่าชาวบ้านแถวนี้เนี่ยต่างรู้กันดีนะครับถึงความเฮี้ยนของที่นี่เพราะว่าในอดีตเคยเป็นป่าช้าเก่า ส่วนกรณีที่มีการโพสต์คลิปเครื่องออกกำลังกายขยับเองส่วนตัวก็เชื่อนะครับว่ามันมีวิญญาณอยู่ในพื้นที่นี้จริงเพราะเป็นไปไม่ได้ครับที่มันจะขยับเคลื่อนไหวได้เองหรือว่ามันจะเกิดจากแรงลมเนี่ยก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่าการเคลื่อนไหวของเครื่องออกกำลังกายนี้ต้องใช้แรงคนเท่านั้นก็เลยเชื่อว่ามันเกิดจากพลังงานเร้นลับไปฟังเสียงครับ
คนอะเจอหลายคน แล้วก็ตรงเนี้ยมันเป็นโรงเรียนเขาก็บอกว่าเวลาไปดูหนังกันมาดึกๆนะ กลับมาเนี่ย ประตูอะหน้าต่างมันเปิดปุ๊บแล้วก็มีคนอะแบบประมาณว่าผีอะไรเนาะ ใครจะหน้าใหญ่เต็มหน้าต่างโผล่มาเงี้ยเขาก็บอกเล่าให้ฟังนั่นแหละก็ เขาก็บอกเป็นป่าช้าเก่าด้วยโรงเรียนเก่าแล้วก็ป่าช้าเก่าอยู่ตรงนี้ บางทีก็มีแบบว่า มาเล่นอะไรอะเล่นอีแอบกันอะตอนดึกตอนเย็นๆอะเขาจะไม่ให้เล่น เพราะว่ามันจะหาก็ไม่เจอมันจะซุก
ชาวบ้านแถวนั้นก็ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับว่าที่ตรงนี้เนี่ยมันเฮี้ยนจริงๆช่วงกลางดึกเนี่ยคนยังไม่ค่อยอยากจะผ่านเลยอ้อมไปเส้นทางอื่นแทนพร้อมท้านะครับว่าถ้าใครไม่เชื่อลองไปกางเต็นท์นอนสักคืนจะได้รู้ว่าเป็นยังไงครับ ปิดท้ายกันที่ไต้ฝุ่นโมลาเบนะครับที่พัดถล่มเวียดนามแล้วทางตอนใต้ของนครดานังทำให้ฝนตกหนักและลมแรงตอนนี้ทำให้มีผู้สูญหายแล้วอย่างน้อย 26 คนครับ ช่วงบ่ายที่ผ่านมาโมลาเบพัดขึ้นฝั่งที่เวียดนามแล้วนะครับมีความเร็วลม 165 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้มีฝนตกหนักและลมแรงในระดับที่อันตรายครับมีบ้านเรือนเสียหายเป็นจำนวนมากและเป็นไปได้ว่าอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันและดินถล่มก่อนหน้านี้นายกเวียดนามก็ออกมาเตือนแล้วนะครับว่าไต้ฝุ่นลูกนี้จะแรงมากและส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง ส่วนทางการได้วางแผนอพยพคนไปแล้วกว่า 1,300,000 รายก่อนที่พายุมันจะพัดขึ้นฝั่งและยังเตรียมทหาร 250,000 นายยานพาหนะอีก 2,300 คันไว้ช่วยปฏิบัติการภารกิจกู้ภัยนะครับ นี่ถือว่าเป็นพายุลูกที่ 9 แล้วนะครับตั้งแต่ต้นเดือนตุลาคมที่เวียดนามเจอทั้งหมดนี้คือ Top Talk Daily เรื่องเด่นประเด็นดังกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ผมแบงค์พบเอกพร้อมทีมข่าวและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ